หมายถึงเจ้ากรรมนายเวรนะคะเขาก็จะไม่ได้ผลบุญจากเรา
ครับ ฮะ
เรายิ่งให้ยิ่งได้ไม่ได้ลดลงไปเลยนะคะเหมือนก็เหมือนเปรียบเสมือนง่ายๆว่าเหมือนเรามีเทียนอยู่ด้ามหนึ่งเราจุดแสงสว่างนี้ให้ผู้คน
ฮะ
นะแสงเทียนของเราก็ยังอยู่นะคะ
อืม
เรายิ่งให้ยิ่งได้เหมือนได้สองต่อด้วยซ้ำหนึ่งเราได้บุญแล้วแล้วเราอุทิศให้ผู้อื่นผู้นั้นก็ได้เหมือนกัน
อื ม ครับ
นะในเรื่องของกรรมมันเป็นเรื่องที่ละเอียดมาก
ฮะ
คืออย่างภพชาติก็มีจริงอะค่ะอดีตชาติมีจริงปัจจุบันชาติมีจริงถ้าเราทำกรรมอะไรไว้เนี่ยเหมือนเราหว่านเมล็ดพืชนะคะ
อืม
เมล็ดพืชเนี่ยถ้าเราหว่านเมล็ดดีก็ย่อมได้รับเมล็ดที่ดีหว่านเมล็ดไม่ดีก็ย่อมได้รับเมล็ดที่ไม่ดีดังนั้นเนี่ยเราอย่าสร้างกรรมใหม่อะไรเลยนะคะไม่ว่าจะด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่นั้นผลกรรมก็จะสนองเราไม่ช้าก็เร็วเหมือนกันค่ะ
อืม มีเรื่องของการทำแท้งอย่างหนึ่งที่
ค่ะ
เด็กปัจจุบันมักจะเจอเจอกันบ่อยแล้วก็เป็นข่าวคราวกันเยอะนะครับว่าคนเราทำแท้งไอ้นี่ถือว่าเป็นกรรมหนักมากหรือเปล่าฮะ
ค่ะ เป็นเป็นกรรมที่หนักค่ะเป็นถือว่าเป็นบาปมหันต์เลย
แก้ได้ไหม
เรื่องของกรรมทำแท้งเนี่ย
สำหรับเด็กที่พลาดไปแล้ว
โอ้เป็นบาปหนักค่ะเขาเรียกว่าปาณาติปาตาเวรมณีหมายถึงการฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะอันนี้เราฆ่าชีวิตของคนคนหนึ่งมนุษย์นะคะ
อ่าฮะ ทำไมฆ่าคนถึงบาปกว่าฆ่าสัตว์
บาปค่ะเพราะว่าสัตว์เนี่ยไม่มีศีลเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถสร้างกุศลเองได้แต่มนุษย์เนี่ยมีศีลนะคะ
ฮะ ครับ อืม
นะคะซึ่งถ้าเราฆ่าคนเนี่ยถือว่าบาปหนักนะเหมือนเราฆ่าเด็กบริสุทธิ์คนหนึ่ง
ฮะ
บาปตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าไม่ว่าเราจะเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีหรือตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีแม้กระทั่งบุคคลที่มีส่วนรู้ร่วมเห็น
ครับ อ่าฮะ
ไม่ว่าจะพาเพื่อนไปทำแท้งหรือว่า ให้เงินให้ที่อยู่อาศัยไม่ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงคือผลก็คือต้องได้รับ
อืม ฮะ ฮะ
ต้องได้รับทั้งหมดนะคะ
จะ delete กรรมได้ไหม
มัน delete ได้ไหมกรรมตรงนี้บอกได้เลยว่า delete ไม่ได้ แต่สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้คุณต้องสำนึกก่อน
ฮะ
บางคนบอกว่าฉันเคยทำแท้งแต่ฉันไม่สำนึกวิญญาณของเด็กอะค่ะที่เราทำแท้งก็จะจองเวร
อืม
จองกรรมเราไปไม่มีสิ้นสุดนะคะแล้วก็ชีวิตของเราเนี่ยหนึ่งเลยไม่เจริญรุ่งเรืองทำงานมีชีวิตสังคมมีชีวิตอะไรเนี่ยก็ติดขัดอะค่ะเป็นหนี้สินโรครุมเร้าทำมาหากินไม่ขึ้นความรักก็ไม่สมหวังเพราะว่าวิญญาณของเด็กเนี่ยเขาก็จะจองเวรจองกรรมกับเรา
ครับ ฮะ อืมอืม
แต่ถ้าเราสำนึกนะคะว่าเอ๊ะที่เราทำเนี่ยไม่น่าเลย
อืม
เราไม่น่าจะทำกรรมอันนี้เลย เราสร้างกุศลเลยค่ะในการทำทานแต่จริงๆการทำทานเนี่ยอานิสงส์ได้น้อยกว่าศีลนะคะ มันเป็นระดับเลยค่ะการทำบุญ
คือ ศีลนี่คือนั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ยแหละฮะ
การทำทานเนี่ยก็หมายถึงการเสียสละทรัพย์ที่มีอยู่
ครับ
นะคะเช่นไปถวายสังฆทานใส่บาตรหรือการอาจจะไปเลี้ยงโดยการปล่อยนกปล่อยปลาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือก็การถือศีลก็คือศีลห้า
อ่า ครับ อืม
แต่การวิธีที่ได้ผลเร็วที่สุดนะสำหรับผู้ที่ทำแท้งเนี่ยดิฉันบอกได้เลยนะคุณต้องเจริญภาวนา
แล้วก็แผ่เมตตา
ก็คือ นั่งสมาธิหรือถือศีลแปดก็ได้นะคะ
นะฮะฮะ
ดังนั้นเป็นเป็นผลบุญเนี่ยที่เขาเรียกว่าลงทุนน้อย
ฮะ
อ่าก็แต่ได้อานิสงส์มาก
อืม
แต่ถ้าบางคนบอกว่าให้มานั่งสมาธิก็ไม่อยากมาไม่มีเวลาบ้างเหนื่อย
ฮะฮะ
เบื่อหน่ายแต่ถ้าจะให้มาทำทานเนี่ยเราง่ายมากเราฟักเงินในกระเป๋าเราห้าบาทสิบบาทเราทำแล้ว
อันนี้ง่าย
ง่ายนะคะแต่การทำทานเนี่ยมันเป็นเสบียงบุญเราไม่ทำก็ไม่ได้
ครับ อ่าฮะ
เราก็ต้องเลือกทำให้หลากหลาย
อืม
แต่ถ้าคนที่ทำแท้งเนี่ยแนะนำในเรื่องของการทำบุญก็คือการเจริญภาวนาหรือนั่งกรรมฐาน
อืม
นะเป็นบุญที่สูงมากนะคะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลผลบุญที่เราได้ทำเนี่ยเราต้องสำนึกก่อนนะ
ครับ
สำนึกเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเขาจะรับรู้ได้ว่าเราสำนึกจริงๆจะนำมาซึ่งการอโหสิกรรมค่ะ
ฮะ อ๋อ
นะคะชีวิตเราก็จะดีขึ้นจากที่แย่ก็จะเบาบางลงนั่นเองนะคะ
คือเราสามารถที่จะจัดการกับมันได้ให้มันเบาบางลงแต่ว่ามันอยู่ที่ใจของเราก่อน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ว่าเราเล็งเห็นกับมันมากน้อยแค่ไหน
บางคนทำกรรมมาแต่ไม่มีจิตสำนึก
ฮะ
ทำไมบางคนบ่นนะมีคนมาดูกับดิฉันบ่นทำความดีทำไมไม่ได้ดี
อ๋อ
หลายคนแบบรู้สึกอย่างนั้นเนาะแบบทำไมเราทำความดีเราไม่ได้ผล
อ่าฮะ
ผลดีเลยบางคนท้อใจไม่อยากทำความดีเลย ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยทำดีจริงๆเราย่อมได้ผลดีค่ะแต่มันมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมบางครั้งวิบากกรรมอาจจะส่งผลในในปัจจุบันก่อนเช่นเราเกิดมาชาติที่แล้วเราไปสร้างกรรมสร้างเวรมาเมื่ออดีตมันก็ได้รับผลไปก่อนแต่สิ่งที่เราทำความดีเนี่ยยังไงต้องได้รับผลแล้วค่ะไม่ช้าก็เร็วนะคะ
เพราะว่าอะไรฮะ อ่า จงทำต่อไป
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นในปัจจุบัน
อย่าประมาทในชีวิตเด็ดขาดเลยนะชีวิตประมาทไม่ได้นะคะ
พระพุทธเจ้าถามพระอานนท์ว่าท่านเห็นความตายและลึกความตายกี่ครั้งต่อวัน
ค่ะ
พระอานนท์ตอบว่าไม่รู้เท่าไหร่นะฮะแต่พระพุทธเจ้าบอก
ค่ะ